ภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพอาทิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Love to Sun นะคะก็เมื่อกี้อาจจะได้ดู ไลฟ์ นั่นก็วันนี้นะคะเราก็จะมา
โดยมีพระพิธีธรรมจำนวน8รูปสวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพ
ตัดสเกชี่ เห็นนะ ก็เป็นของที่เราขายไปแล้วนะคะก็ ขายให้น้องข้างบ้านเดี๋ยว
อันหนึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าประชาชนจากทั่วประเทศต่างใช้เวลาในวันหยุดพาครอบครัวและบุตรหลานเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้อาทิจังหวัดนครปฐมเพชรบูรณ์สมุทรปราการ
ก็นั่น เดี๋ยวนะ ตอนนี้ขึ้นมากเลย ก็น้องบอกน้องไม่เอานะคะก็
ขอนแก่นสุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคามชุมพรและสุราษฎร์ธานีซึ่งบางคนเคยมาแล้วมากกว่า1 ครั้ง
พอน้องเขาจะไปปารีสแล้วเขาก็ให้อันนี้ขึ้นมา โอเคนะคะแล้วก็เรามาตัดกันเลย
และหลายคนตั้งใจจะมาให้ครบ3ความเป็นสิริมงคลของตั้งจิตอธิษฐานแสดงวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังและอาสาสมัครคอยอำนวยความสะดวกในทุกขั้นตอน
ตัด ไม่อยากตัด แต่ก็ต้องตัด ยอดไลค์จะได้เยอะๆ ตัดเลยนะ
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำอาหารและน้ำสมุนไพรไปแจกจ่ายให้กับประชาชนรวมถึงจำหน่ายแผ่นบันทึกและบัตรอวยพรภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลศิริราชและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้
กรรไกรก็เล็กนิดเดียว ตัดแล้วตัดแล้วทุกคนทุกคนตัดแล้ว ตัดแล้ว โอเคนะคะก็ตัดแล้วนะ ขอยอดไลค์เยอะๆแล้วกัน โอเคมาตัดอีกนะคะ ก็ยอดไลค์จะไม่ถล่มทลาย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ช่องเราด้วยผิดช่องผิดช่องผิดช่อง โอเค โอ้ดูดิ <laughs> ตำหนิขึ้นแหกเลย
ค่ำวันนี้ที่พระลานพระราชวังดุสิตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระที่นอกจากจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศและชาติมาตลอดรัชสมัยแล้วยังพระราชนิพนธ์เพลงที่มีคุณค่า
โอเคนะคะ สโล มาก อย่าลืมสนใจซื้อของเหลือด้วยนะ โอเคนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมส่งของมาด้วยนะ